ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ทางขึ้นวัดพระธาตุกาคำนะครับ วัดพระธาตุกาคำนี้ก็ตั้งอยู่ที่บ้านเทิดไทยนะครับตำบลเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับ ตำบลแม่ฟ้าหลวงนี่ก็ ห่างจากตัวเมืองเชียงรายประมาณสัก100 กว่ากิโลครับขึ้นมาทางแม่จันแล้วก็จะมีทางแยก ซ้ายขึ้นมา ตรงไฟแดงนะครับไฟแดงที่ประมาณไฟแดงที่1 2ประมาณไฟแดงที่3นะครับแยกซ้ายมา จะมีป้ายตำบลเทิดไทยขึ้นมาบนดอยนะครับประมาณสัก50 กิโลนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นซุ้มประตูเข้านะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนะครับเพราะด้านบนจะมีเป็นจุดชมวิวแล้วก็มี องค์พระธาตุกาคำ แล้วก็มีพระวิหารด้านในนะครับ เราจะขึ้นไปด้านบนโน่นนะครับ ไปชมวิวข้างบนโน่นนะครับผม โอเคครับไปกันเลยครับ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวของวัดนะครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศจุดชมวิวตอนนี้เวลาประมาณสัก3 โมงกว่าเกือบ4 โมงนะครับแดดออกจะจ้าไปนิดนึงนะครับ เราก็จะมองเห็นนะครับนี่ฮะบ้านเทิดไทย ใช่หมดเลยนะครับบ้านเทิดไทยนี่นะ บ้านเทิดไทยเป็นบ้านตำบลเลยนะครับแล้วก็ โรงพยาบาลแม่ฟ้าหลวงก็จะอยู่บนนี้นะครับ เนี่ย ด้านลุ่มนี่ก็จะเป็นด้าน ข้างล่างนี่ก็จะเป็นตลาดเทิดไทยนะครับ แล้วก็ที่เห็นนู้นนะครับเป็นมีพระองค์หนึ่งที่นั่งอยู่ก็คืออันนั้นคือวัดเวียงคำกาขาวนะครับ ตำบลเทิดไทยบ้านเทิดไทยนี่ก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นพี่น้อง ไทยใหญ่นะครับแล้วก็มีเป็นพี่น้องชนเผ่านะครับผม นี่นะครับ ถ้าตรงไปโน่นนะครับข้ามเขาลูกโน้นไปก็จะไป หัวแม่คำนะครับช่วงนี้ ดอกบัวตองก็คงจะ แห้งหมดแล้วนะครับคงจะแห้งจะดำหมดแล้วนะครับผม ตำบลเทิดไทยบ้านเทิดไทยนี่เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่มากนะครับมีอยู่หลายหมู่นะครับ มี10 หมู่11 หมู่นู่นนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็คือ พระวิหารนะครับของวัดกาคำนะครับ เป็นรูปทรงของ พี่น้องไทยใหญ่นะครับรูปทรงไทยใหญ่นะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนะครับ นี่คือ ทางเข้านะครับ ทางเข้าวิหารนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ทางลงไปจุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะครับก็จะมี ธง นะครับของพี่น้องไทยใหญ่แล้วก็ของไทยเราด้วยนะครับ นี่นะ ฝั่งนี้นะครับ เนี่ย ด้านในนี้ก็จะเป็น มีองค์พระประธานนะครับ แล้วก็ทางด้านหลังของ พระอุโบสถนะครับก็จะมีเป็นองค์พระธาตุนะครับ องค์พระธาตุองค์นี้ก็คือพระธาตุ กาคำนะครับ นี่นะ นี่ครับ พระธาตุกาคำ แล้วก็จะมีประวัติให้อ่านอยู่ทางด้านนี้ครับ นี่นะ นี่ ประวัติ พระธาตุกาคำนี่ครับ ประวัติก็ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนช้าให้เพื่อนๆได้อ่านนะครับ อาจจะบัง ครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม จบคลิปด้วย พามาเที่ยวที่วัด กาคำตำบลเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสขึ้นมาที่บ้านเทิดไทยก็ขึ้นมาสักการะนะครับพระธาตุ กาคำด้านบนนี้ได้เลยนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับ